ครับสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำหมูกระทะภายในครอบครัวกัน กุ้งมาวันนี้
นี่ครับ
กุ้งทำอะไร
กุ้งทำไร
ย่าง
พี่ดู
กุ้งย่าง
กุ้งนะครับ
พี่ดู
กุ้งย่างมีกุ้งย่าง แล้วก็
ให้ดูแล้วนะ
อะไรนะ หมูย่าง แล้วก็ผักต้ม เรียกอะไรมั่งไม่รู้นะหมูกระทะอะไรสุกี้อะไรเงี้ยเดี๋ยวดูกันว่ามันมีอะไรกินบ้าง คัด
We shine together. Told you I'll be here forever. Said I'll always be your friend. Took an oath that I'm stick it out till the end. Now that it's raining more than ever, know that we still have each other. You can stand under my umbrella. You can stand under my
ปูค่ะ
เราไม่ปล่อยแล้วเราจะกินทำไม โอ้ย งั้นเราเททิ้งเลยดีกว่า
ผักเอาออกมาจากไร่จ้า
ได้อยู่ไหน
ได้อยู่ที่สวนตา
ไหวปะไหวปะไม่ได้ดื้อไหมแล้วพี่จะไหวปะเข้ามาเข้ามาอันนี้นะไม่ได้อ่อยจะอยากอะไรก็เข้ามา
อยากได้คนแบบที่ดีต้องมาเอาจากหนุ่ยอยากได้ความจริงใจนะว่ายังแค่หนุ่ยอยากได้ก็สักผ้านะว่ายังแค่หนุ่ยหนุ่ยทำได้มิดพี่อยากเจ้าชู้เป็นเขียดแล้วก็เป็น
ไหวปะไหวปะดูนะดื้อไหมแล้วพี่จะไหวปะเข้ามาเข้ามาอันนี้นะไม่ได้อ่อยจะอยากอะไรก็เข้ามา
อยากได้คนแบบที่ดีต้องมาเอาจาก
จบแล้วครับ หมูกระทะนะครับปิดช่องไปเลยนะครับ ไปแล้ว
กระทรวง